แมทเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังประกาศเลิกสงกรานต์แคปชั่นจี๊ดใจเวอร์ โสดแล้วจ้าสำหรับนางเอกลูกครึ่งคนสวยแมทภีรนีย์คงไทย ที่ล่าสุดเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าได้เลิกรากับอดีตหวานใจนักธุรกิจตระกูลดัง อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ตั้งแต่ช่วงธันวาคมของปีที่แล้ว แม้ฝ่ายชายจะเดินหน้าง้อ แต่เธอก็ใจแข็งเดินออกมาอย่างสวยๆ และคืนธุรกิจร้านไอศครีมให้ฝ่ายชายไปดูแล ล่าสุดแมทภีรนีย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน โดยเธอได้โพสต์ภาพเผยรอยยิ้มสดใส ทำมือรูปหัวใจสาดออร่าสู้กล้อง พร้อมแคปชั่นสุดจี๊ดใจว่ามีแต่ลิฟต์ที่เอาเราลง ท่ามกลางเพื่อนๆดาราและเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ปาหัวใจให้กับนางเอกสาวกันรัวๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ